เราจะเริ่มกันที่
เริ่มกันที่นี่เลย
นี่เลย เริ่มที่นี่เลย จะรอดหรือจะร่วง
นั่นน่ะดิ
จะรู้ไม่รู้
แต่ว่าไม่กลัวนะ
เหมือนไม่เร็วมาก น่าจะพอได้อยู่ ช่วยด้วย ขอลงไปหน้าได้ไหมคะ ขอลงไปหน้าค่ะ ไปหน้าค่ะ ขอลงไปหน้าได้ไหมคะ ขอลงไปหน้าค่ะแรกมันไม่น่ากลัวตอนนี้มันน่ากลัวแล้ว เหมือนไม่เร็วมาก น่าจะพอได้อยู่
ตอนนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
แต่ไม่แน่ใจแล้ว แต่ไม่แน่ใจแล้วว่าอยากเล่นหรือเปล่า
เฮ้ยหน้าตาดูอยากเล่นอยู่นะเนี่ย
เออหน้าตาดูมีความสุขอยู่นะ
อยากเล่นม้าหิมะ
เล่นอะไรที่อะดรีนาลีนในตัวมันหลั่ง
แหมขำเขา